ทั้งแถบเลยนะคะ
เสื้อมันมีลายไม่เหมือนกันดูดิ
ทุกคนเป็นผีเสื้อ
ตัวเองคิดไปเองไง
เอ้ยตัวเองจักรจัน
ไป
โอ้
ท้องน้องนุ่มมากเลยใช่
อย่าปล่อยพี่
อย่าปล่อยน้องนะ อย่าปล่อยน้องนะ
เล็ก yimyam tv
สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะ พวกเราจะมาเที่ยวสวนสัตว์แมลงนะคะ นี่เลยค่ะ ซื้อบัตรเรียบร้อยนะคะ
อ่า
เด็ก หกสิบ บาทค่ะ ผู้ใหญ่ หนึ่งร้อย บาทนะคะ หนูยิ้มหนูแย้มมาครั้งที่เท่าไหร่แล้ว นับไม่ถ้วนแล้วค่ะ มาที่นี่ค่ะ
ครั้งที่ห้าครั้งที่หก
ใช่ค่ะ แต่เราไม่ได้มานี่ประประมาณเป็นปีแล้วเนาะไม่ได้มาที่นี่นะคะ โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันเลยนะคะ นี่
มาเล่นตั้งแต่เด็ก
ตัวเล็กๆที่โลก
มาครั้งเนี้ยเป็นครั้งที่นับไม่ถ้วนละ
อ่ะอันนี้เขาจะมาศึกษามานั่งอ่านว่าเขาอ่านเองได้ละค่อยๆเดินค่อยๆอ่าน
ห้าหกครั้งละ เออปีนี้หนูยิ้มหนูแย้มอายุเก้าขวบแล้วนะเขาสามารถอ่านเองได้แล้วทั้งภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาไทยนะคะ
Amazing World of Insect
โอ้ตรงนี้คือ
ตัวนี้สวยมากเลยดูสิ
ผีเสื้อ
ดูสิเขาเลี้ยงไล่ฉีด
ค่ะ
ผีเสื้อไว้สวยกว่าเยอะเลยอะ
ไปเร็วเราต้องรีบเดินนิดนึงเพราะว่าที่บอกว่าช่วงนี้แหละ วันนี้จะเป็นวันที่มี ผีเสื้อบินเยอะ เพราะว่าชอบอากาศแบบว่าไม่ร้อนไม่ไม่หนาวเกินไป โอ้เขาแยกส่วนเลยตั๊กแตนใบไม้ ด้วงกว่าง โอ้ยแม่ปุ๋ยชอบผีเสื้อสองตัวนี้จังเลยเป็นเหมือนแบบว่ามันมีเป็นเหมือนคริสตัลเลยอะมันเรืองแสง
สวยเนาะ
ว้าว
ดูสิ โอ้ด้วงกว่างกระพือปีกข้างในด้วงกว่างนะคะ ก็จะเป็นอย่างนี้มันจะมีปีกแข็งปีกอ่อน อุ้ยมันแลกครับปีกมันสามารถทำต่างหูเครื่องประดับได้ โอ้โห
สะสมเท่าไหร่
อาณาจักรแมลงของจริงค่ะทั้งหมดเลย
เสื้อเยอะ
ม้วนเพลี้ยจักรจันทร์
เนี่ยสัดส่วนในโลกอะ แมลงด้วงปีกแข็งเนี่ยเยอะสุด สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ต่อมาก็คือผีเสื้อต่างๆแล้วก็
อืม โอ้ผีเสื้อก็เยอะเหรอเนี่ย ผึ้งต่อแตนมด
ตั๊กแตนต่อผึ้งมดอยู่นี่
แล้วก็แมลงวัน
อุ้ยแมลงวันมีเยอะ
มีแมลงวันเยอะมาก
โอ้แต่จักรจั่นนี่คือมีน้อยเลยเนาะ
เพลี้ยจักรจันทร์ อ่าฮะตั๊กแตน
อืม
น้อยสุดนี่คือจิ้งหรีดตั๊กแตนเลย
จิ้งหรีดมีน้อย
อื่นๆนี่คืออะไรแมงปออย่างเงี้ยเหรอ
อ่า
เป็นไปได้ค่ะ
อืมแต่ที่น่าสนใจคืออะไรไหมผีเสื้อค่ะผีเสื้อลายมันไม่เหมือนกัน
โอ้ แม่ปุ๋ยชอบมากโซนนี้คือทั้งแถบเลยนะคะ
มันมีหลากหลายดูดิ ผีเสื้อมันมีลายไม่เหมือนกันดูดิ
ทุกคนเป็นผีเสื้อ
ให้เลือกมา
น่ารักมากเลยลายไม่เหมือนกัน
อุ้ยผีเสื้อพัดแถวเป็นเจ้าหญิง
ให้เลือกมาสามตัว อันดับหนึ่ง อันดับสอง อันดับ
ผีเสื้อจาก
โอ
มีผีเสื้อ้ไทยเอเชียไหมอะ
โซนต่างๆนะคะ ทั่วโลกเลย
เอเชียก็มีแหละไทยก็น่าจะมีอ่ะแต่ก็ไม่ได้
All from Thailand
โอ้ โอ้ นี่เขาสตาร์ไว้ความเป็นอยู่ของผีเสื้อ
แต่แต่ก่อนเป็นตัวจริงนะ
ความเป็นอยู่ของด้วงกว่างความอยู่อุ้ยกินกล้วย
ว้าว แต่ก่อนเขาเอาตัวจริงมาใส่
โอ้โห กว่างซางเหนือ
ว้าว
โอ้มันมีหลายเขามากเลยนะ ปกติที่เราเห็นอะจะมีแบบแค่สองเขาละหนึ่งสองสามสี่ห้าห้าเขา
ไม่สี่
โอ้เยอะมากโอ้ยมันแรงอันนี้ตัวยาวยาวดูสิ
ว้าว
โอ้ยิ้มแย้มมาดูช่วงนี้จะกระทกลกคะ
แม่ปุ๋ยอันนี้มันแวววาวด้วย แม่ปุ๋ยแล้วถ้ามันโตแล้ว
ถ้าโตแล้วจะเป็นตัว
แล้วถ้ามันออก
เฮ้ยทำไมสวยอ่ะสีเงินเลยอ่ะ
ไหนคะเนี่ยผีเสื้อไหนคะเนี่ย เป็นนอนผีเสื้อลายเสือ นี่นะอันนี้คือก่อนที่จะเป็นดักแด้นะคะจะเป็นตัวหนอนก่อน ฮะ
ใหญ่น่ากลัว
อุ้ยอันนี้เป็นหนอนผีเสื้อถุงทองนะคะ
ตัวใหญ่มาก
แต่อีเมียมเคยจับนะ ทองตัวนี้
โอ้ถึงว่านี่ไงตัวใหญ่มาก
ไม่อ่ะหนูแย้มบอกเมื่อก่อนอ่ะหนูแย้ม
แย้มไต่ๆเร็ว แย้มไต่ๆตอนเด็กๆนี่คือมาจับประจำ
ตัวเองคิดไปเองไง
เอ้ยตัวเองจับประจำ
สีมานี่แล้ว
ดูดี
โอ้โห
อุ้ยน้องจักรจีไหม
นิดหน่อย
ไม่เลย
น้องขยุบแค่หัว
เออไต่ตาย
อ่ะเร็วให้พี่เร็วให้พี่เร็วเดี๋ยวน้องจะตก เห็นไหมเปิดฝาปุ๊บน้องมาไต่ขอบฝารู้ดู ไต่ออกเลย อ่าเราจะมาดู
และที่แห่งนี้
ดูด้านนี้ก่อนแล้วค่อยไปดูด้านนู้น
แมงมุมกันต่อบ้างนะคะ
เจอเจอแมลงพวกนี้อย่าเข้าใกล้เด็ดขาด
แมงมุม ของจริงนะ เด็กๆคะอย่าเข้าใกล้เด็ดขาดนะ
โอเค
แมลงพวกนี้นะให้วิ่งหนีทุกอย่างนะ
อุ้ยแมงมุม ตัวใหญ่มากตัวใหญ่มาก ดูสิคะ
ไฟก็
พ่อเดี๋ยวพ่อบอมเปิดไฟให้ค่ะ โอ้
เห็นไหม
ตัวใหญ่มากเห็นค่ะพ่อบอมนี่ไงนี่ไงพี่เขาสตาร์ไว้ให้ดูชัดเจนค่ะ โอ้ยตัวใหญ่มากดูสินี่คือแม่มือแม่ปุ๋ยนะ โอ้นี่คือทุกตัวมีชีวิตนะที่อยู่ในตู้แบบนี้นะ
ถ้าเห็นแล้วต้องวิ่งหนีเลย
โอ้ยพ่อบอมอยู่ในรู
เฮ้ยน่ากลัว แต่มันชอบอยู่นี่เห็นไหมขอนไม้ชื้นๆเห็นปะ
ชื้นๆเนาะที่
เออชื้นๆ
ดินชื้นๆ
ช่วงนี้ฝนตกอะไรอย่างเงี้ยอันตรายมาก
อุ้ยอยู่ข้างบน
อ่า
เนี่ย
ใครอยากเห็นของจริงก็มาดูได้ที่นี่เอานะคะแต่อย่าไปแบบ
ดูอันนี้นี่น่ากลัวมาก
<laughs> แต่อย่าไปหาในป่านะทุกคน อุ้ย
น่ากลัวมาก
นิ้วคือแบบเท้าอ่ะ แมลงสาบ
แมงสาบญี่ปุ่นเหรอ
โอ้ ใหญ่มาก
คือคืออันนี้นี่คือแบบ
แมลงสาบ
อือหือไปเอาไว้ใกล้ๆเลยสิ
แมลงสาบยักษ์ทุกคน
แม่ปุ๋ยแต่สมัยก่อนแมลงสาบญี่ปุ่นเขาเรียกว่า
อย่างนิ่งเลย
ดูดูนิ้วแม่ปุ๋ยค่ะ
แมลงถ้วยควบนะ
เอาลงครับ
แมลงถ้วยควบคือแมลงสาบ
โอ้ย ลังต่อหัวเสืออันนี้อีกนะนะคะทุกคนใครเจอนะวิ่งหนีให้ไกลเลยเวลาเราโดนต่อยอะเราตายได้นะ
นี่ไงนี่ไงตัวต่อ ใต้ใช่
เดี๋ยวเรากำลังจะเข้าไปในโดมผีเสื้อกันนะคะทุกคน
Let's go.
โอ้ดุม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 ระวังนะ กรุณาปิดประตูด้วยผีเสื้อบินออก
อ่ะไป
อุ้ยน้องมีหนึ่งตัวหลุดมาตรงนี
ไหน้
นี่ไง
เราเดี๋ยวเราต้องเปิดประตูไล่ให้ผีเสื้อไป
อ๋อย
โอ้ จริงด้วยวันนี้พี่บอกว่า
เอ้ามันบินทะลุไปแล้ว
อากาศแบบนี้ผีเสื้อจะชอบมาบินข้างนอก ห้ามจับดักแด้โอ้นี่คือ
เฮ้ยทำไมบางอันมันสวยๆมันมีทองทองด้วยอ่ะ
ดัก มันแล้วแต่แต่ละพันอุ้ยสีทองนี้สวยมากเลยยิ้มแย้มเห็นหรือยัง
มันเท่มัน มันดูเออ อันเนี้ย เจ๋งมากเลยอ่ะ
มันคือดักแด้
ดักแด้โอ้มาเร็วมาเร็ว
เนี่ยเขาติดกาวนะพวกเนี้ย
อืม อ๋อ
ติดมาให้ดูไง
ให้เด็กๆได้ดูไงผีเสื้อผีเสื้อผีเสื้อ
แม่ปู
ฮะ ใช่แล้วพี่เขาไม่เห็นไงเดี๋ยวตามไปค่ะ
ไปหาที่ดักแด้ของมันค่ะมันเป็นเรื่องปกติครับ
เออจริงด้วยนี่ไงมีหนอนหลุดมาที่บอกว่าถ้ามันค่ำกว่านี้ก็จะไม่ออกมาแล้วเพราะมันเย็นแล้วเข้าบ้านไปนอนแล้วเจ้าผีเสื้อ
เราแน่เลย
ยิ้มแย้มน้องบินไม่ค่อยขึ้นเลย
เขียวเหรอ
ยิ้มตัวเนี้ย อุ้ยหางขาด หางน้องขาด เราจะไปดูตั๊กแตนกันบ้าง แมลงอยู่ไหน
แมลงอยู่ที่ไหน ติ๊กตัก
อุ้ยอยู่ไหนอ่ะไม่มี
ตัก ติ๊กตักติ๊กตักมีมี
นี่คืออะไรมีนั่นนั่นนั่นอยู่ที่กิ่งนั้นเล็กๆนั่นน่ะกิ่งที่มันขึ้นมาตรงอ๋อเป็นตั๊กแตนขอนไม้
บอกสิว่าเป็นแบบไหนลักษณะมันคืออะไร เนี่ยมันเป็นไม้ไม้เล
อ๋อ
็
นั่นนั่น
กๆเดี๋ยวเดี๋ยวดูมือ
มันคือตั๊กแตนกิ่ง
ตรงนี้อยู่นั่น
เห็นไหม
ไม้ให้ทายเด็กๆขาแมลงอยู่ไหน
แมลงอยู่ไหน
อ่า
แมลงอยู่ไหน
อยู่ไหนเอ่ย อยู่นี่แม่ปุ๋ยชี้เนี่ยนี่ก็เนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นไหม
เห็นไหมเส้นๆนะคะ เส้นๆนะคะตั๊กแตนกิ่งไม้กาละเวก
เห็นยัง
ฮะไหนอะ
อ่ะ
ไหนอะเด็กๆรู้ไหมอยู่ไหน
อ่า
อันนี้เป็นกิ่งไม้หมดเลยเหรอ
อยู่ไหน อยู่ไหน นี่อยู่ตรงนี้นะจ๊ะ
อันนี้เป็นกิ่ง
อันนี้ล่ะอยู่ไหนให้ทาย
อ่ะ
ให้ทายอยู่ไหน
อันนี้ แม่ปุ๋ยแม่เรียกแมลงอยู่ไหน
อยู่บน
ไม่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 ใช่อ่ะ
ไม่ใช่ นั่นไม่ใช่
แมลงอยู่ไหน นี่นี่ตัวนี้
นั่น นี่
ตั๊กแตนกิ่งไม้ขาหนามมาลายูอ่ะอยู่ไหนให้ทายนี่ตัวใหญ่
นี่
อันนี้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 
มาก อ่ะให้ทายจ้ะ
แมลงอยู่ไหน
อ่ะอยู่ไหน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 
ใบไม้แห้งนี่เอง
นี่เป็นใบไม้แห้งสีน้ำตาลน้ำตาลเนี่ยค่ะ นี่
ไปดูไปดู
ให้ทายอยู่ไหน
ไปดูได้
อันนี้นะที่เป็นเส้นๆเนี่ยสีน้ำตาลอ่อนๆเนี่ยค่ะ โอ้นี่นี่คือเนี่ยมองไม่ออกเลย ให้ทายอยู่ตรงไหนจ๊ะ
อ่า
นี่ตรงนี้นะ ตรงนู้นตรงนู้น
ติดกิ่งไม้บนบน
ตั๊กแตนกิ่งไม้ซิก้า
บนบนบนกิ่งไม้อะบนท่อนไม้อะ
เนี่ยมองยากสุดเลยอ่ะ
อ่า
ข้างล่างอ่ะข้างล่างของกิ่งไม้อ่ะ
นั่น
เนี่ย
นั่น
<laughs> มองยาก แล้วนี้ล่ะอุ้ยให้ได้
อยู่แล้ว
นี่เหรอ
ใช่
อยู่ใต้เนี้ยเกาะกันเต็มเลย
เกาะกันเต็มเลย
ไม่
นี่ไง
เกษตรไม้
แต่ก่อนตรงนี้มันชอบมีแมลงนะ
ให้ทาย ให้ทายของจริงอยู่ตรงไหน
นั่น อ่า
ไหน
ของจริง
นี่ไงนี่ไง
นี่เหรอกิ่ง
ใช่ค่ะ
เศษไม้อยู่เนี่ย
เฮ้ยแม่ปุ๋ยตรงนี้ก็มี
เอ้า
เจ๋งอ่ะ
ตรงนี้ก็มีนะตรงนี้ก็ใช่นะ
มีแต่เศษไม้เลย
ไม่อยากจับอ่ะมันดู
มันจริงไงกับเศษไม้
เขาให้ค้นเหรอ
ใช่
อืม
แต่ก่อนยิ้มแย้มก็เคยค้น
นั่นไงเจอแล้ว
แต่ก็ไม่กล้าค้นนะ
หนึ่งตัว
ค้นแบบในกองดินอ่ะ
หยิบวางบนมือเลยจ้ะ
เราต้องหาค้นหาดู
ด้วงกว่างเจอไหมใครเจอบ้างเรามาดูกันนะว่าใครจะเจอก่อนค่ะ
โอเค
อืมนี่ดูนี่เห็นไหม
นี่
อุ้ยอุ้ยอุ้ยหนูแย้มเจอ
โอ้โหอ่ะลองลองวางดูเดี๋ยวมันจะมุดเข้าไปอยู่ในดินเอง
ตัวใหญ่มาก
มันมีมากกว่าหนึ่งนะ นั่นอีก
ไหน
อืม
อุ้ยเดี๋ยวให้หนูแย้มโชว์
ไหนบอกมีแค่นี้
เดี๋ยวมันจะมุดลงไปดินเองเห็นไหม
นั่นน่ะตัวนั้นก็กำลังมุด
เนี่ยเนี่ยเนี่ยกำลังมุดละไอตัวใหญ่อะ
เนี่ยยังมีพิษอยู่นะหนูยิ้ม
อันนี้จับได้ไหม
ปลายหางนะคะ
อ่ามายืนอยู่ฝั่งนี้เดี๋ยวให้พี่ช่วยหยิบให้
โอ้อันนี้ตัวเต็มวัยเท่านี้แล้วเหรอเนี่ยตัวโตมากเลยตอนนี้เรามาตัวเล็กอยู่เลย
อ่า
ให้ผมมาถือมา
ค่ะตู้หน่อยนะคะ อ่ะทีละคนนะ
ใจเย็นๆนะ
ท้องน้องนุ่มมากเลย
อย่าปล่อยพี่นะ
ใช่ท้องน้องนุ่ม
อย่าปล่อยน้องนะอย่าปล่อยน้องนะ
เละ
เละๆอ่
ลาม
เยี่ยม
า
สลามที่บีบไม่ได้
เฮ้ยน่ารักแล้วจับข้างหลังได้ไหมคะเนี่ย
ได้ค่ะ
เออโอ้อ๋อข้างหลังจะเป็นหนามๆแต่ท้องเขาจะนุ่มนิ่มนุ่มนิ่มใช่ไหมอุ้ยนุ่มนิ่มจริงเฮ้ยน้องอุ้ยน้อง
แต่งปีนผ่าแสง
โอ้เขาเกาะกันอย่างนี้ได้เหรอน้องกินอิ่มแล้วน้องก็จะ
เหมือนหมาเลย
เหมือนน้องหมาตากแดดใช่ค่ะ
มา ตากไฟตรงนี้นะคะตรงนี้ก็เปรียบเสมือนพระอาทิตย์ตากแดดนะคะเพื่อช่วย
กลับไปดูแมลงไม่ได้หรอกนะ
ย่อยอาหารอ๋อ
ตุ๊กแกลาย
ตุ๊กแกลายเสือดาว
นี่มีจิ้งเหลนหรอ
ตัวนี้หางอ้วนมากเลย ตัวนี้หางอ้วนกว่า
โอ้เขามีพิษไหมคะเนี่ย
เออไม่มีค่ะ ไม่
เขากินแมลงเป็นอาหารใช่ไหมคะเขากินหนอนนี่ไง
ใช่แล้วค่ะใช่แล้ว
แต่หางเขาอ้วนมากเลยน้อง
ใช่ค่ะ จริงๆหางเขาคือที่เก็บสารอาหารนั่นเอง
โอ้มาดูพี่เต่ากันค่ะ
จับได้ไหมเนี่ย
พี่เต่าตอนนั้นที่เรามาตัวเล็กนิดเดียวอยู่เลยนะโอ้ตัวโตมากเลยอันนี้อายุเท่าไหร่เนี่ยเดินแล้วเดินต้วมเตี้ยมเต่าของจริงเลย
เกิด
เฮ้ยทุกคนหนูยิ้มหนูยิ้มมาดูนี่หนูแย้มจับแมงมุม
ไม่แมงไม่อยากจับ
อุ้ยกลัวเหรอ
ขนมัน
นี่แมงมุมอะไรคะเนี่ย
ทารันทูล่าค่ะ
อ่า
พัน golden knee นะคะ มาจากอาร์เจนตินา
ตัวผู้ตัวเมียคะเนี่ยเราจะรู้ได้ยังไงอะคะ
อันนี้จะ ต้องมาลุ้นกันอีกทีอะค่ะ
เหรอคะ
ถ้าตัวเมียในตู้ใหญ่ตู้โชว์นั่นจะเป็นตัวเมียค่ะ อยู่ได้ยี่สิบปีและตัวผู้จะประมาณนี้ค่ะ
อ๋อ
อยู่ได้ห้าถึงหกปีค่ะ
อ๋อ
อันนี้เป็นตัวผู้นะ
เดี๋ยวทุกคนทุกคนดูใกล้ๆค่ะขนเยอะมาก
พิษของเขาจะอยู่ตรงฟันนะคะ ตรงเขี้ยว เวลาเขาจะกินแมลง
อืม
แล้วก็ตรงตูดเขา ถ้าเขาตกใจเขาจะเอาขาหลังเกาตูดสะบัดขนอย่างเงี้ยค่ะ ถ้า ขนตรงตูดเขาหายเงี้ยค่ะ
อ๋อ
แต่อันนี้เป็นพันธุ์ที่พิษน้อยที่สุด แต่ถ้าบึ้งบ้านเรานี่เขาจะกัดเลยค่ะ
อ๋อ เนาะ
ใช่ค่ะ
ถึงว่าขนแบบข้างหลัง หลุดไปบ้าง <laughs> ขนน้องหายดูขนที่ก้นน้องหายค่ะ มา challenge หนูยิ้มหนูแย้มกันนะคะ หาไข่ตั๊กแตน เป็นยังไงรู้ไหม เป็นอย่างนี้ค่ะ อันนี้คือหาเจอนะคะ เล็กนิดเดียว
นี่ใช่หรือเปล่าคะ
โอ้อันนี้ใช่ไหมคะ
ใช่แล้วค่ะ
เอ้
เก่งมาก
ยแย้มเก่ ง เดี๋ยวนะ อันนี้ใช่ไหมคะเนี่ย
ใช่แล้
เย้แม่ปุ๋ยเจอดูแย้มเอาขึ้นมาอุ้ยมีสองสองอันสองอันสองสองชิ้นสองชิ้นสอง
ว
หนึ่งชิ้น
ใบสองใบ นี่นี่นี่
สองชิ้น
ใช่
เพราะว่ามา challenge ดูไข่ตั๊ก
ป้ามาลองหาดูมา
หาไข่ตั๊กแตน แม่ปุ๋ยเจอสองใบ
อ่า ใช่
นี
ถูกต้องนี่นะคะ
่
ป้าลองดูป้าลองดูลองดูลองดู
หาไม่เจอป่ะ
โอ้ย
เห็นเด็กๆจริงจังกันมากเลยค่ะ นี่คือเหล่าแมงป่อง เราจะไม่ค่อยเห็นค่ะ เพราะว่ามันจะชอบหลบอยู่ข้างในที่มืด อีกโน่ตัวใหญ่ขึ้นเยอะเลย นี่สีส้มค่ะ
ตัวนี้ตัวเบิ้ม
นี่ก็สีส้มค่ะ
แม่ตัวอะไรตัวเบิ้ม
โอ้ดูสิเหนียงคอ ดูเหนียงคอตัวนี้
ตัวนั้นตัวเบิ้มเลย
โอ้โห ยาวมาก
เลยฉีกโดนตรงกรงใหญ่เบิ้ม
โอ้ย ตัวเท่ากับเด็กเล็กเลย
โอ้
ตัวใหญ่มาก โอ้ยแย้มตัวใหญ่มาก โอ้โห ป่ะโอเคสำหรับคลิปนี้หนูยิ้มหนูแย้มสนุกสนานมากๆเลยนะคะสำหรับใครที่อยากจะมาเที่ยวก็สามารถ search Google Map ได้นะคะสวนสัตว์แมลง Siam Insect นะคะ อยู่แถวๆเส้นแม่ริมนะคะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ
สวนสัตว์แมลงสยาม
บ๊ายบาย